ຕັ້ງແຕ່ຍັງບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບກໍບໍ່ມີ.
ໂอ
ຖ່າຍຄລິບແລ້ວກໍ ມີແລ້ວ.
้ จ้า
ปัจจุบันนี้มีคนคุยแล้วเนาะ
ໂດຍ.
โอ
ปัจจุบัน้นี้มีคนคุยแล้วเนาะ
ໂດຍ.
เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่เสิร์ชทุกทุกท่านบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เสิร์ช Channel อีกคือเก่าคือเดิม วันนี้บ่เสิร์ชก็สิได้พา FC มาหาทางน้องเตี้ยอีกคือเก่าเนาะ ที่บ่เสิร์ชมาเทื่อนี้ก็เป็นเทื่อที่ 3 แล้วล่ะ วันนี้หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวนาแล้วบ่เสิร์ชก็สิได้พา FC มาถามข่าวคราวน้องเนาะ คือน้องเพิ่นได้ทายในเมื่อก่อนก็ว่าเปิดใจหาคนคุยเนาะไปเนาะ ก็สิได้พา FC มาถามข่าวคราวว่าหลังจากที่เปิดใจถ่ายคลิปเนาะ ว่าปัจจุบันนี้มี FC คุยแล้วบ่ มีคนฮักแล้วบ่ ก็สิประมาณนี้เนาะ ก็สิได้พา FC เข้าไปสอบถามอีกเทื่อที่ 3 พี่น้องไปเนาะ คือเมื่อก่อนน้องเพิ่นว่าก็มีแต่คนคุย แต่คนที่เข้าใจอย่างลึกซึ้งที่จะตกลงเป็นแฟนก็ยังบ่ทันมี ที่ว่าเสิร์ชมาเทื่อนี้ก็สิได้ถามเรื่องราวปัจจุบันนี้มีคนเข้าใจแล้วบ่หรือยัง สิได้ถามประมาณนี้เนาะ เจ้า
เนาะนี่ก็มีโอกาสได้มาหาเพิ่นเนาะโดยสบายดีเนาะ
เจ้าสีบายดี
ສະບາຍດ
ก็มาหาเพิ่นก็เป็นเทื่อทำอิฐเนาะ
โอ้สบุญมาเนี่ยมาเถื่อทำอิฐบ่นี่
แม่นคือบ่าวเฉิดมาจักเทื่อแล้ว
โอ้เทื่อที่ 3 แล้วนี่มา
เทื่อที่สามเลยโอ
แมน้
ก็บ่ทันรู้จักชื่อเพิ่นเนาะชื่อแนวใดก็
ຊື່ເຕ້ຍ
ชื่อเตี้ยเนาะ
ໂດຍ
โอ้อายุได้จักปีแหละ
26 ປີ
โอ้อายุได้26ปีเนาะ
ໂດຍ
โอ้มีลูกจักคนจ้ะ
ສອງຄົນ
สองคนโอ้นี่บ่ลูกนะ
ໂດຍ
ลูกกกบ่
ລູກກົກ
โอ้ผู้หนึ่งเนาะ
ໂດຍ
ผู้หนึ่งผู้ชายบ่
ໂດຍ
ลูกสาวได้จักปีแล้วจ้ะ
6 ປີ ຊິ ເຂົ້າ 7 ປີແລ້ວ
โอ้
โอ้6 ปีสิเข้า7 ปีแล้ว
ໂດຍ
โอ้เรียนอยู่ห้องไหนล่ะเรียน
ຫ້ອງ ປ.1
โอ้หาเรียนอยู่ห้องปหนึ่ง
ໂດຍ
ชื่อหยังนางเจ้านะ
ນີ້
ฮะ
ນີ້
ชื่อลี่
ນີ້
ชื่อนี่โอ้ชื่อนี่เนาะก็คือว่าเจ้านี่อะนะเป็นสาวอะนะแม่ฮ้างบ่
ແມ່ໝ້າຍ
แม่หม้ายโอ้เป็นสาวแม่หม้ายเนาะ
ໂດຍ ໂດຍ
คือผัวได้ตายตายได้ดนแล้วบ่ผัว
ດົນເຕີບ
โอ้โดนเติบแล้วเนาะ
ໂດຍ
ได้จักปีแล้วเพิ่นเสีย
ປີປາຍແລ້ວຊິເຂົ້າ 2 ປີ
โอ้คนบ้านนี้บ่ผัวกะ
ຢູ່ນາກະເຊາະ
อยู่หน้ากระเซาะโอ
ໂດຍ
้ ก็เป็นแม่หม้ายเนาะผัวเพิ่นตายได้ปีปลายแล้วเพิ่นว่าเนาะ
โดย
ก็คือภายหลังที่ผัวได้เสียไปนี่ก็มีผู้มาโอ้มาลมแล้วบ่
ก็ตั้งแต่ยังบ่ได้ถ่ายคลิปก็บ่มี
โอ
ถ่ายคลิปแล้วก็มีแล้ว
้ จ้ะ
ปัจจุบันนี้มีคนคุยแล้วเนาะ
โดย
โอ
ปัจจุบันนี้มีคนคุยแล้วเนาะ
้
โดย
ส่วนหลายนี่คนทางใดโทรมาคุยนี่
อยู่ไทย
โอ
โอ้คนอยู่ทางฝั่งไทย
้
โดย
ส่วนหลายเพิ่นโทรมาลมมาลิ้นนำกะทางฝั่งไทย
โดย
แม่หัวเข่าเขาขึ้น
อื ม
เป็น FC ทางฝั่งไทยเนาะถ่ายแต่
ดัง
โดย
โดนแล้วบ่ถ่ายคลิปถ่าย
ก็ได้เดือนปลายแล้ว
โอ
อืม้
ถ่ายคลิปนี่ได้
โดย
คือเจ้านี่มาอยู่เฮือนนี่เฮือนตัวเองบ่คือว่าเฮือนลูกเฮือนผัวบ่
เรือนพ่อเรือนแม่
โอ้เฮือนพ่อเฮือนแม่เจ้า
โดย
โอ้แต่ก่อนเอาลูกเอาผัวนี่เมื่ออยู่นำลูกนำผัวบ่
โดย
โอ้แล้วผัวเสียแล้วได้มาอยู่เฮือนตัวเอง
โดย
คือน้องว่ามีคนคุยแล้วนี่ แบบคุยเข้าใจกันแล้วนางเนาะ
โดย
โอ้เพิ่นก็เป็นทั้งคนทางฝั่งไทยบ่คือไปได้
โดย
ถือว่ารู้จักกับเพิ่นนี่ดนแล้วบ่เนาะ
ก็ตั้งแต่เปิดคลิป
โอ
โอ้
ตั้งแต่เปิดคลิปเนาะ
ตั้งแต่เปิดคลิป
โดยเพิ่นก็เห็นแล้วเพิ่นก็เอาเฟซนำอ้ายสุก
โอ
เพิ่นก็โทร้มาถาม
โอ้ ถือว่าเป็น FC ทางบ่าวสุกเนาะ
โดย
ถือว่าผู้ที่ซื้อโทรศัพท์ให้เนาะ
โดย
โอ้โดย
แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังลมกับเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
ครับเพิ่นมีแผนว่าสิมาลิ้นมาเที่ยวทางพี่อยู่บ่เนาะ
ก็เพิ่นว่าว่างงานพู้นแหละ
อื
เพิ่นก็ยังบ่ว่างงานเพิ่นก็มาบ่ได้
ม โอ้เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เมืองนอกบ่หรือเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทย
อยู่ฮ่องกงเพิ่นว่า
โอ้เฮ็ดเวียกอยู่ฮ่องกง
โดย
โอ้ถือว่ายังใช้เวลาดนอยู่เนาะ
โดย
เพื่อเพิ่นสิได้มาไทยแล้วก็เพื่อสิได้มาเล่นทางพี่
โดย
อืม เวียกอยู่ฮ่องกง
เวียกอยู่ฮ่องกงเนาะ
โดย
หักกะโทรลมกันคุมื้อแน่เนาะ
ก็มื้อใดเพิ่นว่างเพิ่นก็โทรมา
โอ
เพิ่น้ก็บ่ค่อยว่างงาน
มีแต่ถ้าให้เพิ่นโทรมาบ่คือว่าเจ้าก็โทรหาเพิ่นบ่
ก็บางทีก็น้องก็โทรไป บางทีเพิ่นก็โทรมา
โอ้เป็นเวลาบ่โทรหรือว่าโทรมาได้นี่
โดย เป็นเวลาเพิ่นส่ำนี้เพิ่นก็สินอน
โอ้
เพิ่นเฮ็ดงานกะกลางคืน
โอ้
เวียกกลางคืนเนาะ
คิดว่าอยู่พุทธค่ำอยู่พี่แจ้งบ่แม่นเนาะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกกลางคืนแล้วช่วงนี้เพิ่นเป็นแต่พักผ่อนเนาะ
โดย โดย
อืม
เวียกกลางคืนเนาะ
ก่อน
โดย
ก็คืออันน่ะทางน้องนี่ก็แต่ก่อนนี่ก็เคยไปหาเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งถงไทยอยู่บ่
ตั้งแต่เป็นสาวตั้งแต่ยังบ่มีลูกก็เคยไปสองเทื่อ
โอ้เคยไปสองเทื่อ
อื ม
โดย ตั้งแต่เป็นสาว
แต่ว่าปัจจุบันนี้ได้ลูกได้เต้าแล้วบ่ได้ไปเนาะ
โดย บ่ได้ไปตั้งแต่ได้ผู้นี้ก็บ่เคยไปไทยเลย
โอ้
อืม
อยู่นำกันจักคนเพื่อนเจ้า
ก็เอื้อยก็เพิ่นก็สามแล้วเพิ่นก็ ผัวเพิ่นแน่ลูกเพิ่นแน่แล้วก็หลานอีกมาอยู่นำ
อืม
แล้วก็อ้ายบ่มีเมียก็ผู้หนึ่ง
โอ
อยู่ใน้ เรือนเดียวกันนี่นะ
โดย
โอ
น้องก็สาม้คนแหละ
โอ
ก็คือกั้นที่เจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่เนาะ
โดย
โอ้ได้ข้าวได้บ่ปีนี้
น้องก็เฮ็ด อยู่บ้านย่า
<coughs> โอ้ยยังเฮ็ดนาอยู่นำบ้านย่าอยู่
โดยหากะมาว่างมื้อวันพฤหัส
โอ
โอ้้หากันแล้วเขาอยู่พุ่นเนาะ
โดย
โอ้
เอาคือแบบได้คือว่าเมื่อเฮ็ดอยู่พุ่นบ่คือว่านั่นน่ะเพิ่นปันข้าว
โดยโดย
น้องหากะมาอยู่พี่
ให้บ่ เออหาก็มาอยู่พี่นี่
โดยแต่ผัวเสียก็อยู่พุ่น
โอ
บ่ได้มา
้ คือว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนายังเฮ็ดนำย่าอยู่เนาะ
โดย
บัดข้าวน้ำได้จ้ะเพิ่นปันให้บ่
ปันให้
โอ้แล้วเอามาพี่
อืม
โดย
คือว่าปีหน้าปีหยังนี่ก็สิเมื่อเฮ็ดอยู่พุ่นบ่นี่
บ่ปีหน้าก็เฮ็ดอยู่หน้าพ่อหน้าแม่
โอ้ถือว่า
อืม
บ่ได้กลับอีกเลยบ่น้องมื้อช่วยเวียกทางพุ่น
โดยก็บ่ได้กลับถ้าว่าเพิ่นมีเวียกเพิ่นมาหาเพิ่นมาฮอดเฮาเฮาก็ไปหาคือเก่า
โอ้ โอ้จึงไปหาเพิ่นเนาะถ้าเพิ่นฮอดเฮาเนาะ
โดย
โอ้ ถือว่าถ้าไปบัดมีเวียกสำคัญจำเป็นพุ่นแหละเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย
เพราะว่าน้องก็ไปยากรถก็บ่มี
โอ
ไกล้เติบบ่นี่จากบ้านเนี่ยไป
ไกลเติบ
ประมาณจักลักไป
น้องก็ นั่นบ่ฮู้
6-7 หลักได้แหละเนาะ
โดย
โอ
ไปทาง้ วิทย์บ้านดงน้อยหัวค่ำไป
โอ้ไกลลงน้อยของคำไปอีก
โดย
ไกลเติบได้หั่นเนาะ
อืมเกือบ 10หลักพู้นบ่จักซะเนาะ
เออ
อืม
แต่นี่กันยัง อันนั้นบ่แฮงได้เพื่อไปฮอดดงน้อยหัวค่ำอีกเนาะ
โดย
แต่อยู่10 กิโลพุ่นแหล้วแต่บ้าน
ก็เอากันโดนเติบบ่นี่ ลูกผัวนั่น
4 ปี 5 ปี
โอ้4 ปี 5 ปีเนาะ
โดย
ลูกบัดเข้าโรงเรียนนี่มาเข้าอยู่พี่บ่คือเข้าอยู่ไส
ตอนแรกนะเพิ่นเข้าอยู่พุ่นและย้ายมาเข้าอยู่พี่บัด
โอ
อื้
ย้ายโรงเรียน
ม
โดย
คือว่าแม่นี่ย้ายมาพี่แหละก็เลยย้ายลูกมานำ
โดย
อืม
ยันว่าอยู่นำย่าบ่ได้เมื่ออยู่นำย่าบ่ หึ
บอกแม่น
<laughs>
เมื่อเข้าโรงเรียนนำย่าอยู่นำย่าเลย
บ่ได้เมือ
พักโรงเรียนผู้จั่งมา
อืม
ว่าแม่สิมาอยู่พี่เพิ่นแฮ่งเตรียมตัว
โอ้
บ่คิดฮอดบ้านบ่เฮ้ย
แพง
บ่คิดฮอด
<laughs>
บ่ม่วนบ่อยู่นำยาย <laughs> บ้านย่าจักคนอยู่เรือนย่า
หลายคนเพิ่นอยู่เรือนไผเรือนมัน
โอ้เพิ่นอยู่เรือนไผเรือนมันแล้ว
ถือว่าเพิ่นก็มี ก็หลายเอ้ยน้องก็หลายคนอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นสร้างครอบครัวแล้วก็ออกเรือน
โดย โดยไปกินแบบ
อื ม
เฮ็ดแลงเฮ็ดง่ายนะเฮ็ดนำกันนะ
โอ
กิน้แลงกินง่ายแล้วแล้วก็นอนเรือนไผเรือนมัน
โอ้ ถือว่ามากินข้าวร่วมพากันซื่อๆเนาะ
บัด
โดย
แต่ว่านอน
อันเจ้าเมื่ออยู่พุ่นก็เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเป็นของตนเองนะบ่
อยู่เรือนย่า
โอ
บ่มีเรือนเจ้าของ
้
อื
ยันว่าแบบเมื่อพุ่นแล้วเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังเป็นของตัวเองเนี่ยยังบ่ทันมีเนาะ
ม
ยังบ่ทันมี
โอ้
อืม
อยู่นำปู่นำย่า
บ่ได้ไปไสเด้
โอ
มัน้แล้วเกี่ยวข้าวแล้วก็ อยากไปเพิ่นเขาบ่ให้ไปเพิ่นว่าให้อยู่นำเพิ่น
อื
ก็เผาถ่านขาย
ม
พอได้แต่ซื้ออยู่ซื้อกินหั้นแหละเนาะ
กับผัว โดย
คันเราสิไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็
อืม
ยากยากคือว่าแหละเนาะ
โดย
หรือว่าตอนนั้นนี่น้องนี่เป็นผู้อยู่นำยาแม่นบ่
โดย
โอ้ ถือว่าทางสามีเสียแล้วก็เลยพาลูกมาอยู่บ้านบ้านเกิดเนาะ
โดย
อืม หากทางพุ่นก็เพิ่นก็ตามใจคือกันอยากมาก็ได้บ่จะอยู่ก็ได้บ่
โดย
โอ
ตาม้ใจแล้วแต่เพิ่นว่า
โดยตามใจ
โอ้แล้วแต่เนาะเพิ่นว่าเนาะ
อื
โดยถ้าอยู่พี่บ่ได้ก็กลับมาอยู่พุ่นก็ได้เพิ่น
ม อื
โอ้ก็เราก็อยู่บ่ได้แหล้วเนาะลูก
ม
โดย
ผัวเราก็ บ่มีแล้วคือว่าเพิ่นก็มีผู้อยู่นำแล้วแม่นบ่
โดยลูกสาวหล้าเพิ่นอยู่นำ
โอ
อื้ มก็มีครอบครัวเพิ่นแล้วบ่เพิ่นก็
โดยมีหมดแล้ว
อืม
ลูกเพิ่นน่ะมีหมดแหละ
โอ
ยังแต่หลานสาว
้
อยู่นำเพิ่น
แต่หลานสาว หากคือมาอยู่พี่แล้วหากน้องก็มีแผนสิไปไทยไปหยังอยู่บ่นี่
ปีนี้บ่ได้ไป
โอ
ปีหน้านั้น
้
ยังบ่ฮู้
ไปทันละว่าเนาะ
เพราะว่า โดย
ถ้าฟังเบิ่งลูกแน่เนาะ
โดย
อื
ลูกก็
ม
ยังบ่ทันใหญ่ปานใดเพิ่นว่าเนาะ
โดย เอื้อยเพราะว่ายังเอาให้บ่ได้เพิ่นยังแอบเด้
โอ้
ถ้าปีหน้าน่ะสิเอาให้ได้อยู่เพิ่น
มันใหญ่กว่านี้อะยังกินนมอยู่บ่น่ะ
เพิ่นหย่านมตั้งแต่ได้ปีปลาย
โอ
โอ้้
คือกินนมเสริมนมหยังบ่หรือว่าออกเลย
บ่ โดย
โอ้
พ่อเพิ่นเสียแล้วบ่มีเงินแล้วก็
ให้เพิ่นออก
โดยให้เพิ่นออก สิไปไสก็ไปยากให้เพิ่นออกนมบัดนี้
อืม ก็ถ้ากินนมผัดก็มีค่าใช้จ่ายเนาะเนาะ
โดย
ถือว่า
เฮาผัดบ่มีเงินซื้อให้เพิ่น
โอ้
ก็เลยให้หย่าเลย
โอ้
หลายคนก็ว่ามันยังน้อยคือบ่ให้มันกินนมเสริมว่ะ
ก็เพิ่นออกได้กัน ก็ส่ำนั้นแหล้วเนาะ
โดย
โดย ถ้าว่านมเสริมก็คือว่าแน่คันว่าผู้ติดนมแท้ๆก็ เพื่อสิออกได้อีกกันห่วยยากเติบอีกได้เนาะ
โดย โดย
ซื้อก็ปะเติบหนึ่งคือว่าแหละ
โดย
หนึ่งมาเฮาผัดบ่มีผู้หาเนาะ
โดย
มีผู้ชอบผู้หาให้
แต่กี้บัดผัวอยู่บัดยังได้เผาถ่าน
โอ้
แต่ยังได้ซื้อให้เพิ่นกิน พวก
คือตอนนั้นเผาถ่านนี่ขายนำบ้านบ่เนาะคือเราไปเลาะขายบ่
ขายนำบ้านนำบ้านก็บ่พอเพิ่น มาเอา
เขามาเอาฮอดเพื่อนเลย
โดย
ก็คือ
ก็นับเป็นสอบหมดแล้วเนาะ
โดย
โอ้
สอบ12สอบ10เพิ่นซื้อ
ถ้าเอาหลายก็ลดให้เพิ่นแม่นบ่
โดย
ก็คือคุมื้อนี้เด้สรายรับเรามีแบบใด
คุมื้อนี้ แล้วเกี่ยวข้าวแล้วก็บ่มีเลย
โอ้ก็บ่ได้ไปหาเงินทางใดเนาะ
โดย
แต่ก่อนนี่ก็ หาเกี่ยวข้าวบ่
โดย
หาเกี่ยวข้าวรับจ้างเนาะ
โดย เกี่ยวข้าวเจ้าของตอนเช้า ตั้งแต่เช้า
อื
ฮอด7-8 โมงแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
ม โอ้เพราะว่าผู้เพิ่นจ้าง8โมงนี่ต้องได้เฮ็ดเวียกให้เพิ่นเนาะ
โดย
เพิ่นจ้างเป็นวันบ่คือจ้างตัวไหนเพิ่นจ้าง
โอ้
จ้างเป็นวัน
โอ้วันเท่าใดเขาจ้างอยู่
บางเทื่อก็80 100,000เพิ่นจ้างแล้วแต่
โอ้แล้วแต่ผู้สิจ้างเนาะ
โดย โดย
คนก็จ้างวัน80บางคนก็100,000
โดย
ก็คือว่าปัจจุบันนี้นี่ ตกยามแล้งยามหยังมานี่ก็อยากหางานก็ยากแล้วเนาะ
โดย แล้วเกี่ยวข้าวเพิ่นหาไปแก้ข้าวให้เพิ่น
โอ้
ไปแก้ข้าวให้เพิ่น เพิ่นก็ให้150,000
โอ้คือว่าข้าวน้ำได้สิไผอ้ายบ่มื้อเอาให้
เพิ่นมาส่ง
โอ้ย่ามาส่งให้อยู่เรือน
โดย
โอ้
มาส่งอยู่บ้านเนาะ
โดย เพิ่นเอารถใหญ่มาส่งให้
เอารถใหญ่มาส่งให้อยู่ฮอดเรือนเลยเนาะ
โดย
หากซุมเอื้อยเพิ่นก็เฮ็ดอาชีพจั่งซั้นเนาะ
ไปเฮ็ดนาแล้วก็เพิ่นสิไป้ไทย
โอ โอ
เพิ่นก็บ่มีอาชีพเฮ็ดคือกัน
้
เพิ่นก็ไปไทยคือกัน
เอื้อยผู้น้องอยู่นำนี่เพิ่นก็แล้วนาเพิ่นก็สิไปไทยคือกันเนาะ
โดย
ลูกเต้าเพิ่นเด้ซะ อยู่นำน้องบ่คือว่าใด
เพิ่นว่าลูกเพิ่นก็ให้อยู่นำน้องนี่แหละ
โอ้
เพิ่นเข้าโรงเรียนแล้วเด้
โอ
โอ้
ลูกเพิ่นนี่ใหญ่แล้วเนาะ
้
โดย
เออก็คือว่าทางน้องนี่อยากไปผัดลูกของเจ้าเพิ่นยังน้อยอยู่
โดย
ก็เลยว่าเพิ่นไปแล้วก็ให้เจ้าอยู่นำ
อืม
โดย
ตกยามดำนาเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นสิได้มาอยู่เนาะ
โดย
คือทั้งเอื้อยน้องเพิ่นไปทุกปีบ่น้องคือแบบใด
เพิ่นหาก็สิไปปีนี้แหละ
อืมถือว่าไปหาเงินช่วงหน้าแล้งนี่เนาะ
โดย
โอ้หนยามฤดูเฮ็ดนาก็สิได้มาบ้านอีก
โดย ก็บ่มีเงินยามนาก็บ่มีเงินซื้อน้ำมันซื้อปุ๋ย
โอ้
เพิ่นเลยไปหาไว้
ก็หนึ่งมาก็เฮาอยู่บ้านผัดบ่มีอันนั้นเนาะบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำเนาะ
โดย โดย
อยู่ก็เลยว่า
ถือว่าบ่มีรายรับหยังเนาะ
แม่น
โดย
ไปพุ่นแล้วก็ตกฮอดยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเพิ่นก็สิได้กลับคืนมาหั้นแหละเนาะ
โดย
มานำพาลูก เต้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือว่าแหละ
โดยเฮ็ดนาแล้วเพิ่นสิไปใหม่
อืม
แต่ละปีเพิ่นก็ไปแบบนั้นบ่
โดย
โอ้มาเฮ็ดนาแล้วเฮ็ดเอาข้าวขึ้นเล้าแล้วแล้วเพิ่นไปใหม่อีก
โดย
อืม
ไปบ่มีผู้อยู่เรือนแล้วก็มาอีก
โอ้
ได้4-5 เดือนแล้วก็มา
เออคือว่าเอื้อยเจ้านี่เป็นผู้อยู่นำพ่อนำแม่เนาะ
โดย
อืม
พ่อแม่ก็บ่มีแหละ
โอ้พ่อแม่นี่เสียแล้วบ่
โดย
โอ้
โอ้พ่อแม่นี่เสียเบิดแล้วถือว่าปัจจุบันนี้อยู่เอื้อยกับน้องเนาะ
โดย
อื
จะอยู่
ม
เอื้อยนำพี่นำน้องเนาะ ทางเฮาก็สิบ่รบกวนเพิ่นเนาะมาเสิร์ชเนาะ
โดยโดยโดย
ขอตัวกลับก่อนเนาะ
โดย
ขอถือโอกาสนี้ลาครับคุณมาเนาะ
โดย
เจ้าสบายด
จะสบายด
สบายีดี
นะ
ี ให้คุณไปได้เลย อ่ะเนาะ บ่ได้ซื้อขนม
เป็นหลาย
เจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าการซักถามข่าวคราวทางน้องเตี้ยเพิ่นก็คือปัจจุบันนี้ก็คนคุยนี่มีแล้วเนาะเพิ่นว่าเนาะ มีคนคุยอยู่ทางพุ่นและทางฮ่องกง แต่ก็เป็นคนไทยเฮานี่แหละเนาะแต่เพิ่นไปทำงานทางพุ่นเพิ่นว่าเนาะ ถือว่าคุยกันเข้าใจกันแล้วเนาะว่าถือว่าปัจจุบันนี้ก็ โสดอยู่แต่ว่ามีคนคุยพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่ามีแฟนนั่นแหละเนาะ ก็ปัจจุบันนี้ก็หลังจากที่ได้เมื่อเกี่ยวข้าวอยู่ทางบ้าน สามีเก่าแล้วก็ปัจจุบันน้องเพิ่นก็ได้มาอยู่บ้านเดิมบ้านเกิดแล้วล่ะเนาะ ก็สิได้อยู่บ้านเพิ่นว่าเอื้อยเพิ่นก็สิได้ไปหาเงินทางฝั่งไทยน้องเพิ่นก็สิได้ดูแลลูก กับหลานอยู่บ้านท่า บ่ได้ไปแต่มีแผนจะไปไทยแต่เนื่องจากว่าลูกเพิ่นยังน้อย ก็เลยว่าบ่ได้ไปก็เลย เป็นผู้ดูแลหลานกับลูกเพิ่นนั่นแหละเนาะ ให้เอื้อยเพิ่นไปหาเงินทางฝั่งไทยเพิ่นว่า แต่ปีหน้าบางเทื่อมีแผนก็สิได้ไปเพิ่นว่าเนาะ ถ้าให้ลูกสองคนหรือว่าลูกชายเพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อน สิได้ไปคือกันว่าเนาะ ก็สิประมาณนี้ ขอขอบอกขอบใจมายัง FC ผู้ที่ติดตามรับชมบ่าวเสริฐตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ขออวยพรชัยให้จงมีสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ฉันบ่าวเสริฐขอกล่าวคำว่า สบายดี